สวัสดีครับ วันนี้ช่างใหญ่จะมา แนะนำนะครับ ปัตตาเลี่ยน clipper ตัดผมนะครับ แบรนด์ดังจากอเมริกานะ WAHL Legend Professional รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ Legend ก็บอกแล้วว่ามันคือตำนานนะ ตำนานของ WAHL นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไร้สายนะ ไร้สาย นะครับ เขาจะมีของแถมมาให้ด้วยนะ จะมีรองฟันเหล็กกริบเหล็กครบเลย นะครับแล้วก็จะมีหวีมาให้ด้วยแปรงปัดเศษผมมีน้ำมัน หล่อลื่นนะครับ ดีไซน์โดยนะครับ วิศวกรของวอนนะ จากอเมริกานะครับ มีคันโยกสแตนเลสมาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะ ครับ ในกล่องก็แพ็คมาอย่างดีเลย นะครับ แกะออกมานะครับเนี่ย เจ้าตัว น้ำหนักเบานะครับ body ของเขานะน้ำหนักเบา มีการกระแทกสีแดงนะครับ เหมาะสำหรับตัดให้กับลูกกับหลานตัดให้คนที่เรารัก นะครับเอาไปตัดไปประจำร้านยังได้เลยสบายๆนะครับ ใบมีดนะครับเป็นใบมีด standard นะครับคันโยก โยกขึ้นโยกลงได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ มอเตอร์แรงครับ มอเตอร์แรง นะครับ แน่นๆครับเครื่องแน่นๆนะ body สวยครับ มีโลโก้ของดาว5ดวง อยู่ใต้ตัวอักษรนะครับ WAHL นะ Wahl นะครับ Legend นะ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ Li นะครับ เปิดเครื่องนะครับสถานะไฟทำงาน เป็นสีฟ้านะ ฟ้าน้ำเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดู เจ้าตัว อุปกรณ์ที่เขาให้มาจากโรงงานมีอะไรบ้าง นะครับ นี่ คือเขาจะให้มาเป็น สายชาร์จนะครับ adapter นะ สายชาร์จนะครับแล้วก็จะมีอะไร มี รองฟันนะครับ 0.5 แล้วก็เบอร์ 1 ครึ่งนะ ให้มานะครับในกล่องด้วย มีรองฟันคลิปเหล็กนะ ให้มาครบเลยนะครับ แล้วก็จะมี หวีนะครับให้ด้วย นะหวีในกล่อง บางท่านก็บอกว่ามันคืออะไรตัวนี้นะครับ เขาให้เปลี่ยนหัวนะในกรณีที่ เอาไปใช้งานนะครับจากทั่วโลกเลยนะครับ เราจะไปใช้ประเทศไหนก็ได้ วิธีการเปลี่ยนเอาหัวออกนะครับกดแล้วก็ดันออกนะเนี่ยนะครับเราจะใส่หัว อะไรก็ใส่ลงไปเลยนะครับในร่อง ดันเข้าแป๊กแล้วออกก็แค่กดออกนะ ครับ นี่ตัว เห็นไหมเห็นมี แง่งนะครับสองข้างไหมเนี่ย เอาลงร่องเลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไป นะ วิธีการชาร์จนะครับเราก็ จะเห็นร่องไหมร่องตรงกลางนะครับ ร่องตรงกลางนะครับมันจะเป็นร่องอยู่นะครับ แล้วก็มาดูตรงบริเวณ ตูดเครื่องนะมันจะเป็นสามแง่งอยู่ แล้วก็แทงเข้าไปนะครับแทงเข้าไปเนี่ย แทงเข้าไปตรงๆนะ แทงเข้าไปตรงๆนะครับตรงๆเลย นะครับแล้วเราก็เสียบไฟ แล้วก็เสียบไฟชาร์จนะครับสถานะ ชาร์จไฟเข้า ชาร์จทิ้งไว้ประมาณสัก2 ชั่วโมงนะ ครับ แล้วก็น้ำมัน นะครับ น้ำมันนะครับ หยอดนะครับ บำรุงนะครับ ก่อนตัดหลังตัดก็ต้องหยอดน้ำมันเพื่อรักษา ใบมีดไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ มอเตอร์แรงนะครับ วันนี้ก็ มาแจ้งราคาครับราคาอยู่ที่ 6,250 บาทนะ ก็แถมเสื้อฟรี1ตัวนะครับ มีจำนวนจำกัดนะ ครับเสื้อก็จะเป็น ไซส์นะครับไซส์ L นะ L นะครับเสื้อของวอนนะครับรีเจนนะ สวยๆนะครับ วิธีการตัดผมนะ วิธีการตัดผมนะ ครับก็จะแนะนำให้ความรู้นิดนึงนะครับ การไถนะครับการไถเนี่ยไถให้มันเขาเรียกว่าไถฟันศูนย์เนี่ย ก็คือใบมีดจะต้องชิดกับหนังศีรษะนะ ก็คือไถขึ้นไปเลยนะครับไถขึ้นไปเลย นะครับไถขึ้นไปเลย ไถให้สะอาดนะเนี่ย นะครับ ปัตเตอร์เลียนตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่นะครับช่างใหญ่จะไม่ไถ นะครับจะไม่ไถกับเศษผมหรือว่าเส้นผมใดๆทั้งสิ้นนะ เนื่องจากเป็นปัตเตอร์เลียนตัวใหม่อยู่นะครับ ไถขึ้นไปเลย เรียกว่าไถฟันศูนย์ นะครับ ก็ท่านใดอยากจะได้ก็สั่งซื้อเข้ามาเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ในสต็อกนะครับไม่ถึง12ตัวนะครับให้รีบสั่งซื้อมานะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ body สวยครับเบา รับประกันมอเตอร์1ปีเต็มนะครับ การรับประกันนะครับก็จะต้อง ยิง QR code นะครับ สแกน QR code แล้วก็ ลงทะเบียนได้ออนไลน์นะครับ ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธิน 52 นะครับเขตสายไหมกทมนะ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ Line @kasem นะครับ หรือทักมาในแฟนเพจกำเนิดซาลอนก็ได้นะครับ ราคา สมเหตุสมผลครับ มอเตอร์แรง body สวย ใบมีดสแตนเลสด้วย ใบมีดรุ่นใหม่นะครับ บางเฉียบเลยนะครับ ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับกับทีมงานช่างใหญ่นะ วันนี้ก็ ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เป็นกำลังใจให้ทีมงานช่างใหญ่ด้วยนะ แถมหวีแถมฟันรองนะครับคุ้มครับคุ้ม นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ